ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่รายการและตั้งไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะฮะเย่นะครับวันนี้นะฮะพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟแบบว่าฟรี whitelist อยู่นะครับก็แนะนำเซิร์ฟนี้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับคนเล่นอยู่ประมาณร้อยกว่าคนเลยนะครับช่วงตอนเย็นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบหกคนนะครับในเซิร์ฟอ่าเป็นช่วงตอนเช้าเลยนะครับอันนี้คือพี่อัดตอนเช้านะครับคนก็อาจจะน้อยๆหน่อยนะครับโอเคเป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go ตอนนี้นะครับเราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเย่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับตรงสนามหญ้าตรงนี้นะฮะอ่าหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมแหวนนาฬิการองเท้านะครับเยอะแยะจัดเต็มเลยแฟชั่นก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการเดินมาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับวาร์ปลงไปข้างล่างนะครับแต่ว่ายังไม่วาร์ปแล้วกันนะครับเรามาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง อ่าก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวขอทำการตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นี่โอเคส่วน Twitter ก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยนะครับเดี๋ยวขอลองถ่ายรูปแอคสักหน่อยนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม แชะ โอเคแล้วก็ทำการกดโพสต์ไปเลยนะครับนี่อย่างหล่ออ่ะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็ต่อมานะครับกด เอฟ สอง นะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นช่องนะครับก็สามารถเก็บของได้เอาของมาใส่ประมาณนี้พวกอาวุธ แล้วก็กด เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับอันแรกก็จะเป็น dance นะครับนี่มีแบบว่าเป็นท่าเต้นมาใหม่ด้วยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับส่วนพ็อปก็เป็นการถือของประมาณนี้นะครับนี่ถือเบียร์แล้วก็เต้นไปด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นท่าทางเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่าสวัสดีครับอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ไม่มีอะไรนะครับกดอ่า เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นพวกใบแจ้งหนี้หรือว่าบิลนะครับแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับก็จะเป็นอ่าหน้าต่างอุ้มนะครับ โอเคแล้วก็กด เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ ไม่มีอะไรกดชอช้างอ่าก็จะเป็นราคา Economy นะครับของขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายได้แบบว่าดีนะครับก็น่าจะเป็นพวกน้ำผึ้งนะครับอ่าน้ำฝรั่งอ๋อน้ำฝรั่งประมาณแปดสิบเก้าบาทนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มีปูสำเร็จรูปนะครับแปดสิบเก้าบาทเหมือนกัน โอเคแล้วก็กดอ่า delete นะครับกด delete ก็เป็นการเปิด scoreboard นะฮะนี่ ยู ไอ scoreboard ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับโชว์ ไอ ดี อ่าโชว์คนออนไลน์นะครับโชว์ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับว่างงานประมาณนี้ แล้วก็ปุ่ม M นะครับก็เป็นอ่าเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้าประมาณนี้เลย อ่าก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคอุ้ยโคตรสูงนะคุณผู้ชมนี่เป็นไงนะครับมองไปไกลก็เห็นเมืองเลยนะไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่จุดวาร์ปไปก่อนดีกว่านะฮะไป โอเคครับเขาบอกว่าให้ทำการกด Z นะครับเพื่อทำการวาร์ปลงไปนะครับนี่ ตอนนี้เราก็วาร์ปไปอยู่ตรงหน้า Job Center แล้วนะฮะอ่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้เรายังเดินไม่ได้ โอเคนี่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับได้ลง map นี่เลยนะครับวันสงกรานต์นะครับประมาณนี้หน้าแบบอย่างสวยนะครับตามนี้เลยแล้วก็ของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้มีอะไรบ้างนะครับก็เงินนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับในตัวประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ ไอ ดี card ก็เป็นบัตรประชาชนอ่าแล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับให้ฟรีมาเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับแล้วก็จะมี อาร์ สามสิบสอง เอ้ย อาร์ สามสิบห้า นะครับใช้ฟรีสามวันเลยนะครับ อาร์ สามสิบห้า นะครับแล้วก็ทำการกดใช้ อ่ามันก็จะเข้าไปอยู่ในกาลาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีอ่าบัตรนะครับ New Player นะครับเจ็ดวันนะครับนี่ก็กดใช้ไปนะครับเรียบร้อยอันนี้ก็จะได้เป็นอ่าบัตร New Player นะครับเจ็ดวันมาโอเคส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกดใช้ก่อนนะครับเป็นบัตรเก็บคูณสองนะครับ นี่ก็กดใช้นะฮะเรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็จะได้เป็นไอเทมนะครับเก็บของคูณสองมานะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่องสุ่มรถนี่ นี่เป็นไงเราก็ได้เป็นรถมินิมาแล้วนะครับอันนี้คือรถเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับเป็นคันนี้เลยนะแล้วก็ ยู ไอ นะครับก็ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคอุ้ยมีสาวด้วยว่ะสวัสดีครับสาวน้อยอือหือวิดวิววิดวิววิต่อยหลังมาด้วย <laughs> อย่าเลยดีกว่านะครับเราไม่สนใจนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอ่าก็จะเป็นกล่องสุ่มไอเทมนะครับยี่สิบห้ากล่องเลยนะครับก็ทำการกดใช้ นี่ก็ได้เงินมาประมาณสามร้อยบาทนะครับประมาณนี้ละกันนะแล้วก็เหลือประมาณอีกยี่สิบสี่กล่องนะครับก็จะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีข้าวกล่องนะครับแล้วก็สามารถกินได้นะครับนี่อ่ะงำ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 ส่วนอ๋อมีรถทำงานนะครับแจกมาให้อีกเจ็ดวันนะคุณผู้ชมโอ้โห รถถือว่าแจกมาให้เยอะมากๆเลยนะครับ นี่กดใช้เรียบร้อยก็จะเข้าอยู่ในกระลานะครับแล้วก็จะมีบัตรรีสกรีนหรือว่าบัตรสัญญกรรมนะครับประมาณนี้ แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ทำการเปิดแผนที่กันดีกว่านะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยนะว้าวเป็นไง อ่าถือว่าสวยงามนะครับไอคอนอะไรประมาณนี้ในแผนที่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นกด Z นะครับเพื่อไป War Zone นะฮะนี่เซิร์ฟนี้มีระบบ War Zone ด้วยนะครับตามนี้เลย แล้วก็พิมพ์ทับ shop นะครับเราก็สามารถเช่าอาวุธได้นะครับนี่ War Zone เซิร์ฟนี้นะครับสามารถเช่าอาวุธได้นะครับก็เสียเงินด้วยนะประมาณสองร้อยบาทนะครับประมาณนี้ โอเคก็ถือว่าดีเลยนะครับไปเราก็ทำการกลับกัน แล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่า shop นะครับอ่าเป็นร้านค้าทั่วไปเฮ้ย ยู ไอ ร้านค้าโคตรเท่นะครับเฮ้ยแปลกใหม่มากเลยนะครับมีโทรศัพท์อ่ามีบัตรทำงานขาวดิก็ทำการซื้อเอาไว้เลยนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มีน้ำเปล่านะครับขนมปังอ่าเบ็ดตกปลานะครับอ่าข้าวกล่องแล้วก็มีมังกรขายด้วยนะครับไอ้พวกเนี้ยนะครับเป็นระบบเลี้ยงสัตว์นะครับอ่ามีปุ๋ยมีเห็ดนะครับมีกล่องซ่อมประชาชนผ้าเช็ดรถอ่าลำโพงไบโอรถนะครับประมาณนี้ส่วนบัตรตั้งร้านขายของนะครับเราก็สามารถตั้งร้านได้นะครับเพื่อทำการขายประมาณนี้นะฮะ โอเคตามนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับสมัครใหม่นะครับแจกกาชา donate นะครับ บี เอ็ม ไอ แปด ไปเลยสามสิบลูกนะครับแต่ต้องบอกนายกนะเพื่อทำการรับกาชานะครับต้องไปบอกที่ Discord นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้กาชา บี เอ็ม ไอ แปด นะครับไปติดต่อได้ที่ Discord ของนายกนะครับโอเคทางเซิร์ฟเลยโอเคตรงนี้ก็เป็นจุดเบิกรถนะครับ นี่นี่ก็เป็นรถเริ่มต้นนะครับที่เราได้มาสามคันครับมี อาร์ สามสิบห้า แจกฟรีนะครับใช้ประมาณเจ็ดวันนะครับแล้วก็มีรถทำงานเจ็ดวันนะครับแล้วก็จะมีรถมินินะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคันไหนนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการสุ่มสักหนึ่งคันแล้วกันนะ อ่าแล้วก็เสกเป็นรถทำงานมานะครับนี่เลย โอเคกดตัว บี คาดเข็มขัดนะฮะ โอเคเดี๋ยวทำการไปเก็บรถกันเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเกือบชนเกือบชนโอ้โหใจเย็นดิสาวน้อยนะครับ โอเคส่วนจุดเก็บรถก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีรถ mod ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะการเสกรถ mod ให้ดูนะฮะเป็นรถอ่ามีหลายคันเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เสกสักหนึ่งคันแล้วกันเนาะ นี่ก็เป็นคันนี้เลยนะครับนี่เป็นเอาผาดนะครับ โอเคก็เป็นรถตู้นะครับนี่หรูๆเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาเป็นแก๊งมาเป็นครอบครัวนะครับมาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานหกสิบโลไปเลยหนึ่งคันนะครับส่วนมาสิบคนจนถึงสิบห้าคนขึ้นไปนะครับรับรถทำงานหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับจำนวนหนึ่งคันแล้วก็ลงสูตรฟรีนะเซิร์ฟนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โอ้ยรถตู้โคตรแรงอ่ะบอกเลย โอเคตอนนี้เราก็ไปถึงร้านขายรถแล้วนะครับไปแล้วก็ลงไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซื้อรถนะครับก็ทำการกดตัว E นี่เปิดมาก็เป็นรถมอไซค์นะครับ มีหลายคันเลยจักรยานก็มีนะครับรถแนวสปอร์ตนะครับ วิมีเฟอร์รารี่ด้วยนะครับอ่าเฟอร์รารี่ห้าเก้าเก้า จี ที โอ นะครับประมาณ สี่แสนกว่าบาท โอเคอ่ามี Honda Civic ด้วยนะครับลายโคตรสวยอ่ะคุณผู้ชมประมาณสองล้านสามแสนนะฮะ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีหน่วยงานอะไรบ้างนะครับก็จะมีอ่าตำรวจนะครับมีหมอแล้วก็มีช่างนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครหน่วยงานนะครับก็ลองไปติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับดูว่าเขารับสมัครหน่วยงานหรือเปล่านะครับลองไปติดต่อดูนะฮะ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่กันต่อดีกว่า แล้วก็พี่มีเอ่อเมนูแอดมินอยู่นี่หว่านะครับเดี๋ยวขอทำการเอ่อเปลี่ยนสีรถแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะฮะ คิดว่าไม่น่าจะได้นะครับต้องให้ช่างไปแต่งนะครับดูเหมือนว่าเมนูแอดมินน่าจะมีปัญหาอยู่นะในการแต่งรถนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับไป ส่วนพวกระบบอื่นๆนะครับมีระบบอะไรบ้างนะครับก็จะมีพวกระบบอาอาบน้ำนะครับมีระบบความเครียดนะครับแล้วก็มีระบบกล่องจูนรถนะเซิร์ฟนี้นะครับก็เพื่อเพิ่มความเร็วให้กับรถอะไรประมาณนี้นะครับปรับแต่งฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสน.ตำรวจแล้วนะครับนี่อ่าก็ทางเซิร์ฟนะครับได้ลง map สน.ตัวใหม่ไปนะครับนี่เลยด้านในก็จะเป็น map สวยๆเลยนะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปที่โรงพยาบาลกันก่อนดีกว่าไป ในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดตั้งร้านขายของนะครับแล้วก็เป็นจุดอ่าฝากร้านขายของได้ด้วยเหมือนกันนะฮะตรงนี้เลยนะครับโอเคปะแล้วก็เดี๋ยวไปที่กันต่อดีกว่าอ่าโรงพยาบาลก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นกาลาดสีแดงนะครับอยู่ตรงนี้ โอเคโอ้ยหน้าโรงพยาบาลก็มีต้นไม้นะครับแล้วก็มีตู้ปลานะครับเอาไว้ใส่นักโทษอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ตรงนี้เลย ส่วนโรงพยาบาลนะครับก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับประมาณนี้นะอ่าโอเคแล้วก็ต่อมาอู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็อยู่ตรงไหนเนี่ยอืมน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับไปแล้วก็ไปที่อู่ช่างกันดีกว่าไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างแล้วนะครับนี่เซิร์ฟนี้ก็ลง map อู่ช่างใหม่ไปนะครับถ้าเกิดว่าเราจะแต่งรถนะครับเราก็ต้องให้ช่างแต่งเท่านั้นนะฮะ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับภายในเมืองมีอะไรอีกไหมนะครับส่วนไอ้รูปยาตรงนี้นะครับน่าจะเป็นจุดขายยานะครับให้กับ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกอะไรอ่ะอ๋อเป็นกลาดนะฮะ ตอนนี้เราก็ขับรถนะครับมาอยู่ตรงแถวๆคาสิโนแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดนะครับขายของอยู่ด้วยนะครับไปเราก็ลงไปดูกันครับ อ่าเมื่อเราไปฟาร์มของหรือว่า process แปรรูปเสร็จแล้วนะครับก็มาขายตรงนี้ได้เลยนะนี่ก็คือจุดรับซื้อนะครับส่วนด้านในนะครับก็มีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับก็สามารถไปซื้อของได้นะครับน่าจะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับ โอเคแล้วก็จะมีสภาเมืองด้วยนะเซิร์ฟนี้นะครับนี่สภาเมืองก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคภายในเมืองก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่เลเบลกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับที่เลเบลนะฮะก็น่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับพื้นที่ไร้กฎหมายนะครับไป come on สตาร์ทรถก่อน แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับยังสามารถซื้อขายนะครับ ไอ ซี แล้วก็ โอ โอ ซี ได้อีกด้วยนะครับนะใครที่แบบว่ามองหาเซิร์ฟที่แบบอยากได้เงินอะไรเนี่ยในชีวิตจริงนะครับก็ลองไปเล่นเซิร์ฟนี้ดูนะครับสามารถซื้อขาย ไอ ซี โอ โอ ซี ได้นะครับตามที่บอกไปเลยนะครับส่วนพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกชิงธงนะครับมีเก็บ AirDrop นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นนะครับเพิ่มเติมนะครับพวกไตรกีฬานะครับที่ทางนายกเขาจะจัดเอานะฮะก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเลเบลแล้วนะครับรถตู้โคตรแรงบอกเลยนะครับขับแบบโคตรสบายนะครับ นี่ไปแล้วก็ลงไปดูกันนะว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะครับ โอเครถก็ไม่ต้องล็อกละกันนะไปส่วนโต๊ะ craft นะครับก็น่าจะอยู่ตรงซ้ายตรงนี้นะฮะ นี่นะครับนี่เป็นโต๊ะ craft ทำของจิปาถะนะฮะ โอเคอย่างแรกก็จะเป็นบัตรแก๊งนะครับบัตรทำงานดำอ่ากุญแจเปิดตู้ประชาชน อันนี้ก็จะเป็นกล่องจูนรถอ่าวิทยุนะครับแล้วก็มีพวกยานะครับอาวุธนี่ตามนี้เลยนะครับอาวุธก็จะมีไม้เบสไม้พูนะครับแล้วก็ปากฉลามนะครับอันนี้ก็จะเป็นของสะสมแลกอาวุธ โอเคแล้วก็มีเหล็กไหมเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับตรงนี้ก็จะมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้เลย ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับส่วนงานผิดกฎหมายเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับงานดำก็จะมีพวกจกปูนจกสายไฟมีขายยามีฟอกเงินแดงมีปล้นร้านค้านะครับประมาณนี้เลย โอเคแล้วก็งานขาวนะครับงานถูกกฎหมายทั่วไปนะครับก็จะมีฆ่าหมูฆ่าวัวนะครับขุดเหมืองเก็บข้าวเก็บส้มเก็บแตงโมตัดไม้เก็บปูเก็บฝรั่งนะครับ อ่ามีเก็บเลือดด้วยนะครับเป็นเลือดอ่าตัวการ์ตูนนะครับเอาไว้ craft ยานะครับแล้วก็มีเลี้ยงมังกรอ่าเลี้ยงเห็ดนะครับอ่าจุด warp อยู่ที่กลาดเลยนะครับแล้วก็มีเกาะอ่าสำหรับตกปลานะครับนี่ โอเคแล้วก็สามารถไปตกปลาที่เกาะได้นะครับขับเรือไปประมาณนี้นะครับหรือว่าจะไปล่าสัตว์ที่เกาะก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับมันจะมีจุดให้เช่าอาวุธแล้วก็เช่ารถด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดเก็บฝรั่งแล้วนะครับโอเคไปแล้วก็ทำการลงไปเก็บกันนะอันนี้ก็คือต้นฝรั่งนะครับแม่ต้นโคตรน่ารักนะครับเหมือนจริงมากเลยโอเคแล้วก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อการเก็บนะ โอเคเวลาในการเก็บก็เร็วพอสมควรเลยนะประมาณอ่าสี่อ่าสี่วิจนถึงห้าวิเสร็จนะครับตอนนี้เราก็ได้ฝรั่งมาแล้วนะครับประมาณนี้เลยก็เก็บได้สูงสุดประมาณหกสิบอันนะครับโอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยระบบก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist แค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับโอเคพี่ก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก